โอ้ย เหลือเกิดหน่อย เป็นคาโบนาร่าที่ดีมาก รสชาติที่คุ้นเคยเหมือนแม่ทำให้กินอ่ะ อร่อยมาก
สมบูรณ์แบบเลยอะ
สวัสดีครับนันนะครับจากรายการถูกกลางแพงนะครับ EP นี้นะครับเราจะพามากินพาสต้าใน 3 ราคานะครับร้านแรกที่นำมากินเนี่ยชื่อว่าพาสต้าโฮมอยู่ที่ลาดกระบังนะครับมาไกลมากใครเป็นเด็กลาดกระบังนะต้องรู้จักร้านนี้นะครับเพราะว่ามีน้องในออฟฟิศบอกมาว่ามันเด็ดมากเลยพี่นัทนัทก็เลยแบบมาลองดูเดี๋ยวไปลองดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะร้านแบบหน้าตาน่ารักมาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่แนมนะคะ เป็นเจ้าของร้านพาสต้าโฮมค่ะ
วันนี้เราจะมากินเมนูคาโบนาร่ากันคาโบนาร่าที่เด็ดยังไงฮะ
ก็จะเป็นคาโบนาร่าที่เป็นครีมซอสใส่ไข่ใส่ชีสนัวๆอ้วนแน่นอน
ครีมซอส
อยากให้ลองทาน
อ้วนแน่นอนนะครับคือจะเน้นแบบ homey ราคาขายไม่ได้แพงมาก
ใช่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 99 บาทเท่านั้น
99 บาทส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นเด็กลาดกระบังมาฮะ
ใช่ค่ะ
ขอเสียงเด็กลาดกระบังหน่อยนะฮะใครที่กำลังดูอยู่ นะครับมี Delivery ไหมครับ
มีค่ะ
พี่แนมได้แบบเป็นเชฟมานานนะครับร้านนี้
พี่เปิดมาประมาณ 10 ปีได้แล้วค่ะ
ทำไมถึงแบบว่ามาทำตัวอาหารพาสต้าเนี่ยครับ
พี่เคยทำงานที่โรงแรมแล้วก็ทำร้านอาหารอิตาเลียนมาก่อน แล้วพี่อยากจะเปิดร้านอาหารที่ราคาแบบไม่สูงมาก เพราะว่าพี่คิดว่าเราอยู่ใกล้สถานศึกษาอยู่ใกล้น้องๆอะไรอย่างเงี้ย เราน่าจะมีอาหารที่แบบรสชาติระดับโรงแรม แต่ว่าราคาแบบนักศึกษา
ก็ตรงตามคอนเซ็ปต์นั้นในร้านเนี่ยก็ดูเหมือนแบบกินเป็นแบบบ้านๆกันเองเนาะรู้สึกว่าอบอุ่นนะครับผมแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากแค่99 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะฮะ ดูจากรูปร่างภายนอกเขาเนี่ยคาโบนาร่าที่เนี่ยครับจะเน้นเป็นแบบแห้งๆไม่แฉะนะครับการเสิร์ฟแล้วก็ลักษณะที่ใช้เนี่ยก็ดูเป็นแบบ home เนาะบ้านๆจริงๆตามคอนเซ็ปต์ของร้านเขา เนื้อแน่นมากคือมันดูเหมือนแบบไม่ creamy นะแต่ว่ามันก็มีความ creamy อยู่แต่ creamy ที่แห้งนะฮะเวลาไปกินคาโบนาร่าเนี่ยมันก็จะหลักๆ2แบบแบบที่มันเป็นน้ำเหลวๆแล้วก็จะแบบที่มันข้นๆนะครับส่วนตัวเนี่ยเราชอบแบบข้นๆอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่ารสชาติอ่ะมันจะแบบเข้มข้นกว่านะครับแล้วก็เขาให้แฮมให้เบคอนมาแบบเยอะมากเลย อร่อยอ่ะเจ้าของร้านเนี่ยไม่ต้องเสียค่าเช่าที่เขาเลยขายได้ราคาแบบไม่ได้สูงมากนักนะครับ Delivery ก็มีนะครับใครที่อาศัยอยู่แถวนี้ก็อย่าลืมสั่งกันได้หรือว่าใครอยู่ไกลๆอยากลองก็ลองได้นะครับหรือว่าแนะนำให้ขับมาลองด้วยตัวเองเพราะว่าพาสต้ามันต้องกินตอนร้อนๆถ้าเกิดว่าเราทำไว้นานแล้วบางทีตัวครีมอ่ะเราไปอุ่นอีกรอบนึงมันก็จะแตกนะครับแนะนำให้มากินที่ร้านเลยสดๆเส้นมันก็ยังจะแบบอร่อยอยู่แบบเป็น al dente อยู่นะฮะ เป็นแบบรสชาติที่คุ้นเคยเหมือนแม่ทำให้กินอ่ะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้าน2เลยนะฮะว่าคาโบนาร่าราคากลางจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะฮะนั้นอยู่ที่ร้านÑamÑam พาสต้าแอนด์ทาปัสนะครับผมซึ่ง
ไม่ใช่ร้านเขาชื่อยำยำ
รู้ได้ไง
มันเป็นภาษาสเปน
เอ้า มันเป็นภาษาสเปนไม่ได้ชื่อน้ำน้ำนะ
ใช่เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวไปถามเลย
ใช่เอาใหม่
เข้าเรื่องแล้วกันที่เด็ดของร้านนี้เนี่ยจะอยู่ที่เส้นพาสต้าเขาทำสดใหม่ทุกวันทุกจานนะครับแล้วก็มีเส้นให้เลือกเยอะมากเลยแล้วก็มีซอสพาสต้าเยอะมากตั้งแต่
คาโบนาร่าเพสโต้โบโลเนสซอสปลาหมึกแล้วก็ garlic อะไรอย่างเงี้ย olio มี
ครบเลยจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้ขับรถเข้ามาก็ไม่รู้เลยว่าจะมีร้านอยู่ตรงนี้นะครับแค่ดูจากแบบรูปอ่ะก็น่ากินแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะครับว่าร้านหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ อันนี้เป็นเชฟของร้านนี้นะครับเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อน้ำนะคะเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเชฟ
เห็นว่าแบบได้ไปฝึกวิชามาตั้งแต่แบบที่นิวยอร์กที่สิงคโปร์แล้วก็อิตาลี
อ๋อ ใช่ ค่ะ เรียนโรงเรียนทำอาหารที่นิวยอร์กเสร็จแล้วก็ทำงานที่นู่นแล้วก็ค่อยไปทำงานต่อที่สิงคโปร์แล้วก็ค่อยกลับมาที่นี่อิตาลีคือหลังจากสิงคโปร์แล้วก็
เรียนเชฟแบบเชฟอิตาเลียนเลยไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ใช่อิตาเลียนเป็น management กึ่งๆแล้วก็เรียนทำอาหารก็เป็น
อ๋อครับฝึกงานก็คือในร้านอาหารเชฟร้านอาหารอิตาเลียนไหมครับ
ใช่ มีร้านอาหารอิตาเลียนด้วยแล้วก็ทำงานในร้านฝรั่งเศสด้วยแต่ที่สิงคโปร์จะมีทั้งร้านฝรั่งเศสแล้วก็ร้านไทยแต่ว่าชอบพาสต้าเป็นพิเศษชอบกิน
อ๋อก็เลยมาเปิดร้านพาสต้า
ใช่
นะครับจุดเด่นของร้านนี้คืออะไรครับผม
จุดเด่นก็คือเส้นสดทั้งหมดอะค่ะเราไม่ใช่ร้านอาหารอิตาเลียนแต่ว่าเราใช้พาสต้าเป็นเหมือนจุดที่เอาไว้เล่นกับรสชาติอะค่ะก็คือจะมีทั้งแบบคลาสสิกแล้วก็มีทั้งแบบที่เราแบบอยากสนุกกับรสชาติอะไรอย่างนี้เป็นแบบ twist นิดนึง
เห็นว่าแบบมีเส้นเยอะมากจริงๆเยอะกว่าร้านอาหารแบบอิตาเลียนจริงๆอีกเวลาไปแบบจำได้ว่าตอนนั้นผมไปแบบไปโรมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ค่อยมีแบบเส้นเนาะ
ค่ะ ไม่ได้เยอะขนาดนี้
ใช่แล้วก็แบบรสชาติที่นู่นมันจะเป็นแบบ light ๆเบาๆใช่ไหมฮะแต่ที่นี่มันจะแบบมีการปรับ taste ไหมครับ
เบาหน่อยค่ะ จะเข้มข้นกว่าใช่ค่ะคือรสชาติอาจจะหนักกว่าอาหารอิตาเลียนปกติเมนูคลาสสิกก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเพสโต้โบโลเนสอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างมีความเข้มข้นกว่า
อืม ได้ แล้วก็คือทำสดใหม่ตรงนี้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วยอธิบายเส้นหน่อยนะครับว่าเห็นมีเยอะมากเลยเริ่มจากจานนี้ก่อนแล้วกันอันนี้เป็นสปาเกตตี้ที่เราคุ้นเคยเนาะ
ใช่แต่อันนี้จะเล็กกว่านิดหน่อยก็จะเป็นสปาเกตตินี่เล็กกว่า
สปาเกตตินี่ก็คืออันเนี้ยเป็นสปาเกตตี้ที่เรากินอยู่เป็นประจำนะฮะอันนี้เป็นสปาเกตตินี่
นิดนึง ตินี่ คล้ายๆ angel hair แต่ยังใหญ่กว่า angel hair นิดนึงใช่
อ๋อแล้วนี่มี angel hair ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ชื่อเจมิลี่ค่ะมันก็จะเป็นเกลียวเกลียว
เจเมลี่ อารมณ์แบบ นึกไม่ออก
โปเต้
อันนี้โปเต้กว่าเหรอคะ
อันนี้โปเต้อันนี้หอยหลอด
เออเออ
แต่อันนี้เป็นหมึกดำ
อันนี้ใช่ค่ะเส้นชื่อเรจิเนเต้อันนี้ขายดีมากจะมีทั้งขาวแล้วก็ดำเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเส้นที่แบบคนไม่ค่อยได้กินที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันจะจับซอสได้ดีจริงเข้ากับโบโลเนสมาก
อืม
อันนี้จะคล้ายๆมักกะโรนีคือีแต่ว่าเรียกว่า
มักกะโรน
rigate พวก rigate เนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะแบบชิ้นๆใช่ไหมคะก็อันนี้ pipe rigate อันนี้ queste rigate อะไรอย่างเงี้ย ริกาโทนี่
นี่ก็นะฮะ
อันนี้ก็เป็นเฟตตูชินี่
เฟตตูชินี่ที่แบบเจอบ่อย
ใช่ค่ะ แล้วอันนี้ทาเกลินี่แล้วก็อันนี้บูคาตินี่มีรูอยู่ตรงกลาง
ๆอืม ผมอยากรู้ว่าทำไมแบบเวลาร้านอาหารอื่นเขาแบบไม่ค่อยเอาความหลากหลายของเส้นมาเล่นแล้วทำไมเอาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ที่เอาเข้ามาเพราะว่าเราอยากทำเส้นพาสต้าสดแบบจริงๆ แล้วก็อยากทำเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าทำสดหมดเลย แล้วก็ทุกเส้นเอามีให้มันเยอะๆ
กรรมวิธีต่างกันไหมครับแต่ละเส้น
จริงๆไม่ได้ต่างกันค่ะ มันจะต่างกันแค่ shape ที่มันออกมาเฉยๆแล้วมันจะทำให้รสสัมผัสมากกว่าเคี้ยวมันก็จะแบบว่ามี
อ๋อ นะฮะ
texture ที่แบบสนุกนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะในความรู้สึก เมนูที่แนะนำวันนี้ก็เริ่มต้นที่กัมบัสก่อนเป็นกุ้งกระเทียมแบบสเปนไว้ทานเล่นนะคะทานคู่กับขนมปัง sourdough
ตรงนี้ผมชอบมากชอบแบบเอาขนมปังแบบไปดิฟเออใช่
ค่ะ จิ้มน้ำมันมะกอก แล้วก็จะเป็นคาโบนาร่าเลือกเส้นได้นะคะจริงๆแล้ว
คาโบนาร่าเหมาะกับเส้นไหนสุดครับ
คาโบนาร่าเนี่ยแนะนำให้มันเป็นเส้นที่ไม่เล็กมากอย่างอันเนี้ยจะไม่แนะนำเพราะมันจะแบบทำให้ฟีบนิดนึงจะเป็นชิ้นก็ได้หรือว่าจะเป็นเส้นที่มันใหญ่
อืม อย่างนี้จะเข้าไหมครับพวกเนี้ย
ได้ค่ะอยู่เพราะมันจะเกาะซอสดีอยู่แล้ว
โอเคงั้นเป็นเส้นนั้น
ได้ค่ะแล้วก็ black garlic เราทำเป็นสปาเกตตินี่
ได้3เมนูจัดมาจุกๆขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองคาโบนาร่ากันก่อนนะครับเมื่อกี้เห็นเขาทำแล้วในครัวคือไม่ใช้ครีมเลยนะฮะ
เฮ้ยหมดนั่นเลยเหรอ
อ่ะ
ทำเป็นเคอะเขิน
จริงๆก็กินหมดแหละ
นี่เราต้องกินแบบผู้ดีคือมันจะต้องม้วนช้อนอย่างนี้นะครับวิธีการกินสปาเกตตี้ที่ถูกต้อง
ไม่ต้องเขิน
เส้นนี้คือเหนียวหนึบมาก
ชื่อเส้นอะไรนะพี่จำได้หรือเปล่าที่กินเข้าไปอ่ะ
จำชื่อเส้นไม่ได้แต่รู้ว่าเส้นที่มันแบบหยักๆมันเป็นเส้นที่แบบเหมือนกับเก็บความเข้มของซอสได้คือเวลากินกับพวกแบบโบโลเนสหรืออะไรเงี้ยมันจะได้ความหอมของซอสนะฮะเดี๋ยวดูเบคอนเขา เบคอนเขากรอบดีมากแล้วคนแล้วลองกินอีกทีนึง
ตีน
ชอบเส้นนี้มากเลยอะ เหนียวหนึบนุ่มแล้วก็ซอสคาโบนาร่าเขานะ al dente อะคือไม่มีครีมแล้วก็รสชาติมันจะแบบแน่นๆแล้วก็มีความไทยๆนิดๆคือรสชาติจะจัดจ้านนะครับคือมันไม่เหมือนแบบเวลาไปกินอิตาเลียนแท้ๆที่มันจะเบาๆอันนี้เหมือนกับร้านนี้เขาเอามาประยุกต์ให้กับคนไทยชอบนะครับ เป็นคาโบนาร่าที่ดีมาก สำหรับชามนี้นะครับอยู่ที่ราคา230 บาทถ้าเป็นเบคอนแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเปลี่ยนเบคอนเป็นคาโบนาร่าซีฟู้ดเนี่ยจะอยู่ที่270นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เมนูทาปัสนะฮะเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยของสเปนนะครับวิธีการกินอันนี้มันต้องกินกับขนมปังนะครับ กุ้งเด้งสู้ฟันมากๆเลย
อืม
อยากไปสเปนเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองเอาเนี้ยจิ้มกับน้ำจิ้มที่น้าบอกตอนแรกที่แบบชอบเอาขนมปังมาจิ้มกับซอส
ว้าว
กุ้งคือสดเด้งตัวใหญ่
โอ้โหโคตร damage อ่ะ
จริงๆแล้วชื่อร้านเต็มๆของเขาจะเป็นพาสต้า and tapas ใช่ป่ะทาปัสคือพวกเนี้ยอาหารแบบเรียกน้ำย่อยนะครับเป็นภาษาสเปนนะฮะ อันนี้เป็นเมนูพิเศษนะครับเพิ่งออกใหม่ยังไม่ได้มีแบบรูปในเมนูนะฮะเขาเลยแบบว่าอยากทำมาให้ลองชิม นี่เป็นสปาเกตตี้หมึกดำเห็นซอสหมึกดำตอนที่เขาทำปะเข้มข้นมากอันเนี้ยน่าจะกินแล้วฟันดำแน่นอนไม่ต้องสืบ ดีงาม เส้นว่าดีแล้วซอสคือดีกว่าอร่อยอ่ะมันมีความกรุบกรุบของเส้นอ่ะ
อืม
อร่อย ปากดำปะ
ร่องรอยแห่งความอร่อยพี่
เวลาแบบตอนสมัยเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยชอบแบบกินอันนี้แล้วก็ยิ้มแล้วก็ถ่ายรูป อร่อยอ่ะ วันนี้พูดอร่อยกี่คำแล้วนะสำหรับร้านที่2นะครับชื่อว่า ÑamÑam พาสต้านะฮะเป็นร้านพาสต้าเส้นสดนะครับผมแล้วก็มีเส้นให้เลือกหลากหลายชนิดมากนะฮะเมนูที่น่ากินวันนี้เป็นคาโบนาร่าแล้วก็ตัวหมึกดำอร่อยทั้ง2เมนูเลยนะครับมากินได้นะฮะหรือใครที่แบบไม่ชอบอันนี้จะมีพวกแบบโบโลเนสเพสโต้นะครับก็มาสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านที่3เลยนะครับบ๊ายบาย และร้านแพงของเรานะฮะก็คือร้าน flatmarble คาโบนาร่าในราคา 2,480 บาทนะครับ แพงมากกันเนาะเดี๋ยวดูว่าไอราคา 2,480 บาทเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างในชามเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ ชื่ออ้ำนะคะ เป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเชฟที่ร้าน flatmarble ค่ะ
ขายมานานยังครับเปิดมากี่ปีแล้ว
4 ปีแล้วค่ะคอนเซปต์ของร้านก็จะเป็น
แล้ว
Open Kitchen แล้วก็เป็น Casual Fine Dining นะคะ ความพิเศษของเราคือเราไม่ได้ขายอาหารเป็นเซตเมนู เราจะขายเป็น à la carte ลูกค้าอยากมากินอะไรก็คือสามารถเลือกได้เลย ไม่จำเป็นต้องกินตั้งแต่แบบ starter main ขนมอะไรเงี้ย ถ้าอยากกิน main อย่างเดียวก็สั่ง main อย่างเดียวก็ได้ อยากกิน app อย่างเดียวก็สั่ง app อย่างเดียวก็ได้
ครับเมนูที่จะมากินวันนี้จะเป็นคาโบนาร่าสปาเกตตี้เส้นสดทำไมถึงกล้าขายราคากว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ
2,000 2,500
ก็เราพูดได้เลยว่าเป็นร้านที่เอาทรัฟเฟิลมาขายแบบฝนแบบไม่อั้นแบบเยอะมากๆอะค่ะ
เดี๋ยวดูนะครับว่าแบบไม่อั้นจริงหรือเปล่า
ใช่ก็คือต้นทุนวัตถุดิบของทรัฟเฟิลมันเป็นวัตถุดิบนำเข้าแล้วทรัฟเฟิลมันเป็นเห็ดที่แพงที่สุดในโลกแล้วเป็นเห็ดที่หายากเราก็ต้องนำเข้ามาทั้งหมดแล้วราคามันก็ค่อนข้างสูงมากๆอย่างที่แบบทุกคนรู้อยู่แล้วอะค่ะทำไมราคาเราถึงค่อนข้างสูงก็คือเราสไลด์ทรัฟเฟิลเยอะมากจานหนึ่งเนี่ยประมาณ10กรัม10กรัมนี่คือเยอะมาก
ครับ อืม ครับ ทรัฟเฟิลคือเป็น black truffle เลย
เป็น Black Truffle ค่ะ
ทรัฟเฟิลจากแล้วก็เส้นก็คือทำเส้นสดด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นเส้นสดใช่ค่ะ
ครับมีเทคนิคอะไรแบบว่าพิเศษไหมฮะ
หลักๆเลยคือเราทำเส้นสดสดใหม่ทุกวันวันต่อวัน
วันต่อวัน texture ของเส้นสดกับเส้นปกติต่ต่างกันยังไงครับ
ก็ ค่ะเส้นปกติที่เป็นเส้นจากซูเปอร์มาร์เก็ตเงี้ยเป็นเส้นสปาเกตตี้อย่างเงี้ยมันจะมีความแบบ al dente เราจะสามารถลวกให้แบบ al dente ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นเส้นสดที่เราทำมันก็ยังมีความ al dente แต่อาจจะน้อยกว่าแต่ว่า texture มันจะมีความโฮมเมด
โฮมเมด
มีความแบบเป็นเส้นที่แบบทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันรู้สึกได้ตอนกินเนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับทีนี้ความพิเศษอย่างหนึ่งคือการใส่ท็อปปิ้งเพิ่มอูนิเพิ่มไข่ปลาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงๆไอ้เรื่องท็อปปิ้งเนี่ยคือเราไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกแต่ว่าลูกค้ามาทานที่ร้านแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากกินพาสต้าทรัฟเฟิลแต่ใส่อูนิด้วยได้ไหมอ่ะเราก็ได้พอมันเริ่มแบบมีคนออเดอร์เรื่อยๆเราก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากเอาท็อปปิ้งอะไรเพิ่มก็คือสามารถ
ครับ
add on ใส่ไปในแบบอาหารของเราได้
ครับอย่างราคาพาสต้าคาโบนาร่าเส้นสดทรัฟเฟิลเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่ครับผม
อือฮึ 1,890 บาท
แต่ว่าทรัฟเฟิลคือให้มาแบบไม่ยั้งเนาะ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มอูนิเข้าไปเพิ่มเท่าไหร่ครับ
590 บาทต่อ1 portion portion หนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 ตัวขึ้นอยู่กับขนาด แต่ว่าอูนิเราจะเป็นบาฟุนหรือมูราซากิแบรนด์โอกาวะค่ะ
อืม ครับถ้าเกิดว่าเป็นราคารวมกับอูนิแล้วเป็น
2,480 บาท
นะครับแต่ก็ยังมีคนสั่งเพราะว่าคนก็ชอบเนาะ
มีคนสั่งยังมีคนสั่ง add อูนิเพิ่มแบบท็อปปิ้งไปอีกอูนิสองแถวอูนิ
อะไรอย่างนี้เพิ่มไข่ปลา
ใช่อะไรอย่างงี้
นะครับใครอยากได้ท็อปปิ้งแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยร้านนี้นะครับมีแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเชฟเขาจะทำอาหารให้เรากินนะครับผม เรามาชิมกันนะฮะพาสต้าเส้นสดจะดูว่าจะต่างกับเส้นปกติมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวเส้นอ่ะมันก็จะไม่ได้แข็งเหมือนแบบเวลากินแบบ al dente นะฮะอันเนี้ยมันจะมีความนุ่มๆเหมือน homey อ่ะนะครับทีนี้จะรับรสของตัวทั้งจานแล้วเมื่อกี้แบบลองชิมเส้นดู ทรัฟเฟิลคืออร่อยมาก จริงๆในซอสคาโบเขาอะไอตัวซอสคาโบตอนที่เราเห็นเขาทำอะตอนที่ยังไม่ได้โรยทรัฟเฟิลนะกลิ่นไอตัวซอสคาโบมันก็มีกลิ่นทรัฟเฟิลลอยมาอยู่แล้วนะครับนี้เดี๋ยวเราลองกินพร้อมกับอูนิดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงฟินแน่นอนบอกเลยนี่แต่วัตถุดิบชั้นเลิศ อูนิคือหวานมาก ผมเชื่อแล้วว่าราคา 2,480 เนี่ย ยังมีคนกินนะครับทีนี้สิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งคือเขาจะมีตัวเนื้อเห็ดมันจะมีเห็ดจริงๆที่อยู่ในคาโบนาร่าด้วยนะครับ หวานมันไม่เหมือนที่อื่นแนะนำอร่อย
โอ้ย
เนื้อเกิดใหม่ เส้นนุ่มใช่ไหมมีความกรุบๆนิดๆมีความหอมของเห็ดทรัฟเฟิลมี texture ของทรัฟเฟิลนิดๆแล้วก็จะมีความหวานความมันๆของอูนิมีครบทุก texture เลยนะครับคำเมื่อกี้อร่อยมาก
สมบูรณ์แบบเลยอะ
คุ้มนะครับ 2,480 สำหรับใครที่แบบไม่อยากกินอูนิเนี่ยเขาก็มีราคาอีกราคาหนึ่งเหมือนกันเป็น 1,890 นะครับหรือถ้าไม่อยากได้เส้นสดเป็นเส้นปกติก็จะอยู่ที่ 1,590 แต่แนะนำให้มากินเส้นสดนะครับมันจะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนั้นมากินเส้นปกติแล้วแต่ว่าพอได้มากินเส้นสดเนี่ยชอบเส้นสดมากกว่า ดีงามมากร้านที่3เราก็ยังไม่อิ่มเพราะมันอร่อยใครที่อยากมากินร้าน flatmarble นะครับเขาก็จะมีทั้งหมด 3 รอบด้วยกันตอนเย็นนะครับก็จะมี 5 โมง 1 ทุ่มแล้วก็ 3 ทุ่มแนะนำว่าให้โทรมาจองก่อนนะครับแล้วก็เขามี Delivery ด้วยช่วงนี้นะครับราคาบางทีอาจจะมีโปรราคาแบบโปรเชฟใจดีจากอันเนี้ย 1,980 ก็จะเหลือแค่แบบ1,000 เดียวเองนะครับถูกมากดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE @flatmarble เลยนะครับจะมีโปรแบบแทบทุกวันเลยนะฮะคอยติดตามแล้วก็จำกัดจำนวนที่ด้วยสมมุติว่าวันหนึ่งเขาจะมีพาสต้าแค่แบบ50ที่100ที่อย่างเงี้ยเราต้องแย่งให้เขาให้ทันนะครับก็ EP นี้เราได้ไปกินมา 3 ร้านเนาะพาสต้าโฮม ÑamÑam นะครับแล้วก็ flatmarble 3 ร้านนี้ชอบหมดทุกร้านเลยนะครับอย่างร้านที่2เนี่ยก็จะมีแบบเส้นให้เลือกหลากหลายเลยแบบเราจำชื่อไม่ได้แล้วมันจะมีแบบเส้นแปลกๆอ่ะจำได้แต่แบบรูปทรงโปเต้รูปทรงแบบปาปริก้าแล้วก็มีหลายซอสให้เลือกนะครับแต่ประทับใจที่เส้นมีเส้นหลายแบบมากนะฮะอย่างร้านนี้ประทับใจเรื่องของการ Presentation การที่แบบให้เห็ดมาเยอะแล้วก็มีอูนิเน้นเรื่องของวัตถุดิบชั้นเลิศนะครับผมร้านแรกก็จะเป็นแบบแนว homey ไปกับเพื่อนไปกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ใครอยากลองร้านไหนนะครับก็อย่าลืมไปลองกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็อย่าลืมกดให้นัทด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นัทด้วยนะครับบ๊ายบาย